ขนมหวานเก้าอย่าง เงินไหลเข้าบ่ขาดสาย
สวัสดีจ้า วันนี้มาดามจะไปไหว้แก้บนที่คอนโดนะคะ มาตามพี่มาดามไปนะคะว่าพี่มาดามแก้บนอะไรนะคะ มาค่ะ
กะพี่มาดามจอดรถไว้บ่อนหั้นเนาะ บ่อนนี้ก็สิบ่อนบริเวณจอดรถ ข้างในก็เป็นคอนโดอีกหลายโซนนะ พี่มาดามก็สิย่างมาศาลตายายเนาะค่ะ เพิ่นสิอยู่มุมศาลตายาย สิมาเตรียมเนาะค่ะ โอ้ ก็เสียงรถบริเวณนี้เนาะค่ะ ก็สิเป็นหนึ่ง สอง ขนมถั่วตัด ขนมชั้นเนาะค่ะ ขนมชั้นสามสี อันนี้ปอเปี๊ยะเนาะ จำบ่ฮู้ชื่อค่ะ อีสาน ช็อกโกแลต เค้ก อันนี้อิหยังอัน ลูกตาลฟูเนาะ ตาลฟู อันนี้สังขยานะคะ อันนี้กล้วย เขาเค้กกล้วยหอมเนาะค่ะเพื่อนๆ ได้จักอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ นี่ๆๆๆ เพี้ยนๆ อันทุเรียนกวนของพี่มาดามเฮ็ดเองนะ ก็สิเป็นเก้าอย่าง เก้าอย่างพอดี เดี๋ยวพี่มาดามสิจัดก่อน ก็ดอกไม้เนาะ ดอกไม้เก้าพวง ก็สิเตรียมน้ำ น้ำสามสี แกะเตรียมใส่ถาดเรียบร้อย จุดธูปจุดเทียนแป๊บหนึ่ง ปรากฏว่าลมก็แฮงแฮง รถก็แล่นดูค่ะ พี่มาดามก็สิบรรยายเอา มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าพี่มาดามมาไหว้แก้บนบ่อนนี้ก็คือ เป็นบริเวณคอนโด สมัยพี่มาดามมันบ่ทันนั่นมีเฮือนเนาะค่ะ มีแต่คอนโด มีแค่คอนโดห้องน้อยๆ บ่อนนี้ อยู่ชั้น 6 มุมทางพุ้นนะคะ ก็พอได้อยู่ได้นอนได้ซุกหัวนอนกับนายฝรั่ง สมัยอันบ่ทันมีน้องลีน่าเนาะค่ะ พอน้องลีน่าได้ 3 เดือนก็ขยับขยายไปอยู่บ้าน ไปอยู่เฮือนฝั่งลาดพร้าว 80 เนาะค่ะ บ่ไกลดอก อันทางตรงๆ ก็สิประมาณครึ่งกิโลหรือ 1 กิโลเนาะ พี่มาดามก็มาบนไว้เนาะค่ะ ว่าอั่นตายาย คันมีคนมาเช่าห้องบ่ขาดสาย ลูกหลานก็สิได้หา ขนมเก้าอย่าง น้ำสามสี พวงมาลัยเก้าพวงมาไหว้เด้อ ขอให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองทุกๆด้านว่าซั่น บาดนี้ห้องพี่มาดามคอนโดนี่ก็มีคนมาเช่าตลอดค่ะ ก็เลยได้สรรเตรียมจัดมาถวายเพิ่น
สวยเนาะ
ตามคำบนเฮา คำเว้า คำกล่าวเฮานะคะ ความซื่อสัตย์กับเว้ากับปากเฮาก็ทำให้เฮาเปิดช่องเปิดทางเจริญรุ่งเรืองหลายทางเนาะค่ะ นี่ก็ได้เซ่นได้ไหว้ได้บนเพิ่นไว้เนาะ สำเร็จ สำเร็จทุกอย่าง ลุล่วงทุกประการ นะโมพุทธายะ สาธุ ก็บอกเว้าความสวยหรูจั่งซี้ล่ะ บ่ต้องไปสวดตามเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ เฮาก็บ่ถนัดภาษาบาลีเพิ่นเนาะ ตายายอยู่นี่เพิ่นเมตตา ใจดี ใจดี ไผมาขอเพิ่นก็ให้ บางคนก็มาสอบ สอบผ่านเพิ่นก็ให้เนาะค่ะ บางท่านขอฮอดผัวฝรั่งก็ได้ค่ะ เพี้ยนๆ บ่อนนี้เพิ่นเมตตานะคะ นี่มุมนี่ มุมทางพี้ บริเวณบ่อนนี้เป็นตึกคอนโด ซ้อนๆกันขึ้นนี่ประมาณหกเจ็ดตึกเนาะ มุมของพี่มาดามอยู่มุมทางนี้เนาะค่ะ ห้องริม อากาศถ่ายเท ลูกค้ามาเช่าบ่ขาดสายค่ะเพื่อนๆ พี่มาดามกะเคยอยู่ตรงนี้ 8 ปี ก่อนสิมีน้องลีน่าเนาะค่ะ นี่กะเพื่อนเพิ่นกะมาซอยค่ะ ท่านใดที่มาชมคลิปพี่มาดามจนจบ ก็ขอให้แต่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวย เปิดโชคเปิดลาภหมานๆตลอด มีเงินเข้าตลอด คือพี่มาดามลาดพร้าวเด้อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนำ ขอบพระคุณค่ะ